ค่ะวันนี้นะคะผมก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่มาแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะคะ นั่นก็คือ AlōClnz นะคะ ซึ่งเป็นเจลแอลกอฮอล์ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะทุกๆคนก็ต้องการที่จะดูแลสุขภาพดูแลความสะอาดนะคะ เราต้องปกป้องทุกวิถีทางเพื่อให้ปราศจากเชื้อโรค แต่ว่าเชื้อโรคร้ายเนี่ยอาจจะเข้าสู่ร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัว และทำให้ตัวเราและสมาชิกในครอบครัวของเราเจ็บป่วยได้นะคะ ทุกๆวันนี้การปกป้องจะอยู่ในมือคุณแล้วนะคะ ด้วย AlōClnz นะคะ ซึ่งช่วยอะไรได้บ้าง ช่วยฆ่าเชื้อโรคนะคะ เพราะเรามี เอทิลแอลกอฮอล์ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมส่วนผสมที่ ดีมากๆเลยก็คืออะโลเวล่านะคะ แล้วก็ยังมีวิตามิน E ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นด้วยนะคะ พร้อมกับปกป้องคุณและคนที่คุณรักนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาลองใช้ AlōClnz กันดูนะคะ เอาละค่ะ ใช้เพียงนิดเดียวนะคะ อื้อหือ รู้สึกได้ทันทีเลยค่ะว่านุ่มผิวมากเลยนะคะ ซึมซาบเร็วมากนะคะ อืม กลิ่นหอมบางๆนะคะ ไม่ได้กลิ่นแอลกอฮอล์เลยนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าทุกการปกป้องนั้นอยู่ในมือคุณค่ะ AlōClnz ค่ะ